อันนี้พ่อก็เลยว่าก็สมควรที่เราจะช่วยกันลูก ต้องเข้าใจเรื่องที่มันเกิดด้วยลูกนั้น ไอ้คนที่เขามีเงินมีทองเขาไม่ได้สนใจลูกนั้นดังที่ลูกเห็นนั่นน่ะ พวกขายชาติมีเยอะ พวกรักชาติมีน้อย พระเราก็เหมือนกัน พระที่รักชาติก็มีมีน้อยพระที่ ทำลายชาติก็มีเยอะ มันเป็นอย่างนั้นนะ พระที่รักศาสนาเทิดทูนศาสนาก็มีน้อย พระที่ ทำลายศาสนาก็มีเยอะ พระที่ทำลายสถาบันก็มีเยอะ พระที่ เทิดทูนสถาบันมีน้อยนั่น ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของประเทศชาติไทยเรานะลูกนะ อย่าคิดว่าสงบนะลูกนะ ยังคุกรุ่นอยู่ที่ชายแดน ธรรมดาของผู้ที่มีจิตใจไม่ใช่ว่ามนุษย์ ไม่ได้เป็นมนุษย์ ไม่ได้รู้บุญไม่รู้บาปนี้มันก็ลำบากอยู่นะลูกนะถือศาสนาไหนก็ตามลูกถ้าไม่รู้บุญไม่รู้บาปมันก็อย่างนี้แหละดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ นี่ขอให้ลูกเข้าใจด้วยนะ จะบอกว่าเอาก็ศาสนาพุทธอยู่ก็ใช่ศาสนาพุทธนั่นเลิศประเสริฐพระพุทธเจ้านี่ เป็นศาสดาเอกของไตรภพแต่พวกเราไม่ปฏิบัติตามเราไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสล่ะ เพราะศาสนาหาอยู่หากินก็เหมือนประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะ ลูกก็เห็นอยู่นี่ แล้วมีใครมีความเชื่อความเลื่อมใสในพุทธศาสนาบ้างล่ะ แม้แต่พระเราก็ยังไม่สนใจเรื่องพุทธศาสนาอยู่นะ แล้วจะว่าไง เหมือนที่ลูกเขาเขียนมาถามเมื่อกี้แหละ ที่มาจากภาคใต้ ก็ได้ความห่วงใยศาสนานั่นแหละ ไอ้เรานี่ มันเป็นนิสัยที่ไม่เหมือนหมู่หน่อยเป็นนิสัยที่จริงจังไง ถ้า ตั้งใจแล้วก็จะเอาให้มันสำเร็จตรงนั้นน่ะ งั้นถ้า กลุ่มของลูกหลานทางด้านพฤศจิกาที่เราจะรวมตัวกันใหม่ ก็เตรียมไว้นะลูกนะ ส่งมาในบัญชีที่พ่อเปิดไว้ให้แล้วล่ะ แล้วก็ในวงเล็บด้วยว่า ส่งใจไอ้ชายแดนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูก ที่จะเขียนไว้ ร่วมสนับสนุนทหารกล้า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกอย่าวงเล็บเอาตามความคิดของลูกเอง เพราะเราไม่ได้พูดไว้ คือเจตนาต้องการให้ลูกเป็นผู้ที่นึกตึกตองเองจะได้มีพละกำลังใจ มีปิติที่ได้เกิดขึ้นที่ได้ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองช่วยทหารและช่วยศูนย์อพยพต่างๆไปดูนะลูกนะถ้าไปดูแล้วลูกจะเข้าใจเองว่าเขาทุกข์ทรมานขนาดไหนยิ่งทหารนี่โอ้ยลูกไปดูเลยลูกเลย ไม่ได้ขึ้นจากหลุมสักทีฝนก็ตก นอนอยู่ในหลุมที่มีน้ำอยู่อย่างนั้นนะ ตาก็จ้องอยู่ปืนก็ประทับอยู่ตลอดเวลานั่น ดูแล้วมันเป็นไงลูกมันมัน มันก็คนละอย่างกับพวกเรานะลูกนะไอ้คอกเรามันอยู่สบายอยู่สบายนั่นนะ แต่นั่นอู้ดูแล้วมันยังไงเลยมันสลดหดหู่น้ำตาร่วงน้ำตาร่วงไปเห็นลูกกันนะ ขาดกำลังใจลูกนั่น อย่างนั้นถ้าพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเบี้ยคนละบาทนี่ก็ช่วยกันนะลูกนะ จตุปัจจัยเท่าไหร่ก็วงเล็บมาด้วย ว่า เพื่อทหารกล้าหรือเพื่อประเทศชาติหรือเพื่อส่งใจไปชายแดนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกจะคิดได้นะ เบิ่งไปพ่อก็จะให้ลูกพวกเขาทำงานเขาเก็บรักษาปัจจัยส่วนนั้นถ้าได้มากพอ จะส่งไปร่วมด้วยหรือว่าพ่อจะไปเองก็ต้องดูก่อน เราตามนี้นะลูกนะ อืมยิ่งเร็วยิ่งดีลูก เพราะว่าทางด้านชายแดนขาดแคลนมากนะ ลูกก็เห็นนี่นะโรงพยาบาลเขาถูก ลูกระเบิดเขาถูกปืนใหญ่เขานั่นนะ บ้านเรือนก็พังหมดนั่นดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ ว่าธรรมดาลูกนั้นมันก็เรื่องของสงครามแต่ไม่ได้เป็นธรรมดาผู้ที่รักชาติที่ นี่แหละมันแค้นผู้ที่ทำลายชาตินั่นมันไม่คนละแบบนะลูกตอนนี้นะ แต่ว่าธรรมดาของสงครามมันก็ใช่แต่มันไม่ธรรมดาสำหรับพวกเราที่รักชาตินะ เนี่ย เห็นคนในประเทศชาติบ้านเมืองมันแตกร้าวสามัคคีกันนี่มันก็เทือนใจไหมล่ะ ลูกก็เห็นอยู่นี่ มันก็เอาดีแต่พูดมันก็เอาดีแต่พวกกันที่ลูกเห็นอยู่นี่นะ หลวงปู่นี่ไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะลูกนะ หลวงปู่รักประเทศชาติบ้านเมืองนะหลวงปู่ไม่ได้ไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้นะลูกนะหลวงปู่เข้าข้างทหารดีกว่า เข้าข้างพระองค์รอสิบดีกว่า ลูกไปเห็นเนี่ยลูกถ้าถ้าลูกไปเห็นเหตุการณ์ลูกจะเข้าใจเองแหละว่ามันเป็นยังไง หลวงปู่ไม่เล่นการเมืองนะลูกนะ แต่พูดถึง พูดให้ลูกฟังว่าหลวงปู่เข้าข้างทหาร เข้าข้างพระองค์รอสิบ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย หลวงปู่ไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะลูกนะ หลวงปู่เห็นที่นั่นเด่นที่นั่น ไม่มีไม่มีใครที่จะห่วงใย พวกเราที่เป็นทหาร และที่เป็นประชาชนเหมือนพระองค์รอสิบ พระองค์ขับเครื่องมาเองเลยกับพระองค์ราชินีนั่น ดูที่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปดที่ผ่านมานี่พระองค์ห้ามเลย ห้ามจัดงานห้ามได้มีใดๆทั้งสิ้นเพียรพยายามระแวดระวังพร้อมใจกันเพื่อช่วยเหลือทหารกล้าและทางด้านประชาชนที่ต้องอพยพบ้านเรือน ที่มาอยู่ศูนย์อพยพต่างๆดูสิความเมตตาของพระองค์ความรักชาติของพระองค์ พิจารณาเอานะลูกนะ รักศาสนาดูพระองค์ที่ ตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้พระสิบแปดยศนั่นนะ แต่ผลสุดท้ายเมื่อเจอพระอย่างนี้พระองค์ไม่เล่นด้วยเลย ดึงยศกลับหมดพิจารณานะลูกนะ นั่นแหละหลวงปู่ลงที่นั่นลงที่พระองค์รอสิบนั่นแหละและลงทหารกล้า ทุกนายด้วย ถ้าไม่มีทหารก็ไม่มีประเทศชาตินะลูกนะ อีพวกปากชาติเดรัจฉานพวกปากหมูปากหมาแล้วแต่ไม่จะพูดพ่อไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นี่พูดถึงเด็กคนรักชาติพระที่รักชาติ รักศาสนาสถาบันเนี่ย เราเคยชวนหมู่ เวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์เราล่วงไปล่วงไปนี่ พระเราสมควรที่จะรวมตัวกันเพื่อปกป้อง หลักธรรมหลักวินัย หมู่คณะ ที่มีเยอะๆที่มีติดสายพระครูอาจารย์เขาบอกว่าโอ้ยท่านอาจารย์ทำเถอะ เพราะผมไม่กล้าหรอก เพราะผมอยู่อย่างนี้แหละ เพราะผมไม่กล้าหรอกถ้าท่านกล้าก็ท่านทำเองเถอะนี่ เห็นไหมล่ะ ได้ยินได้ฟังอย่างนี้ลูกมีความรู้สึกไงเอ้า เข้าใจยังว่านี่ความแตกแยกสามัคคีในศาสนาเนี่ยความแตกแยกสามัคคีในศาสนาไม่เห็นธรรมไม่เห็นวินัยเป็นใหญ่ หรือลูกว่าไง นี่ความแตกแยกสามัคคีในศาสนาและความแตกแยกสามัคคีในประเทศชาติไม่เห็นทหารเป็นใหญ่ ไม่เห็นพระองค์ราชันพระมหากษัตริย์เป็นใหญ่ ลูกพี่นาวนะ ไม่เคารพกันเลยนะ ลูกก็เห็นนี่ การด่าการอะไรกันก็เหมือนไอ้กุ้ย ไม่มีสมบัติของผู้ดีเลยนั่นนะ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็บอกว่าหลวงปู่เป็นพระปากกล้า พระปากแก้ว พระหาเรื่องงู กล้าในสิ่งที่สมควรกล้า กล้าในสิ่งที่ดี แล้วพวกเธอจะไม่กล้าในสิ่งที่เลวล่ะ หลวงจะถามหมู่คณะ และถามคนในประเทศชาติที่ไม่รักประเทศชาตินี่นะ แล้วเวลากล้าทำไมกล้าในสิ่งที่มันเลวล่ะ ฮะกล้าทำลายประเทศชาติบ้านเมืองกล้าเป็นสายลับ ทั้งที่ตัวเองระดับไหนอ่ะ มียศ ถาบรรดาศักดิ์ มีเงินมีทองระดับไหน กล้ากล้าในการทำชั่วเพื่อทำลายประเทศชาติบ้านเมืองคนเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบล้านคน ตายฟรีเพราะพวกเธอไม่กี่คน พี่นาวนะลูกนะ หลวงปู่ไปเข้าข้างใครนะลูกเนี่ยหลวงปู่เป็นกลางๆเพราะหลวงปู่เป็นหนึ่งในคนรักประเทศชาตินะ แม้เป็นพระแต่เราก็อาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่นะลูกนะ เราจะหลบหลีกหลีหนีไม่ได้ ขอลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเข้าข้างฝ่ายนั้นเข้าข้างฝ่ายนี้ หรือเข้าข้างฝ่าย อะไรล่ะ คนที่ชอบนี่เข้าข้างคนที่ชอบเลือกที่รักมักที่ชักเออไม่เข้าข้างคนที่ไม่ชอบเรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชัก ลำเอียงหลวงปู่ไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องเข้าข้างทหาร เข้าข้างองค์ราชัน ดูที่ทหารกล้าลูกเห็นภาพนี่ ขาขาดแขนขาด ตายเท่าไหร่สิบห้านายฮะ พีชีพเพื่อชาติ และไอ้พวกที่มันนั่ง ดูเหตุการณ์มันหัวเราะเยาะเย้ยถากถางมันดีอกดีใจ ที่มันจะไม่ได้สูญเรื่องหุ้นเรื่องเงินเรื่องทองของมันที่ได้ร่วมกัน พี่นาวนะลูกนะ ที่พูดไม่ได้เล่นการเมืองนะลูกนะแต่พูดถึงด้วยคนรักประเทศชาติคนหนึ่งแม้เป็นพระก็ตาม จึงกล้าพูดกล้าในสิ่งที่สมควร กล้าในสิ่งที่ดีไม่ใช่กล้าในสิ่งที่เลวเหมือนพวกเธอทั้งหลายทำ สิ่งที่เลวทำซ้ำนี่พวกเธอกล้านักนะ ไอ้ความชั่วนี่พาพากันกล้านักนะพระเราก็เหมือนกัน กล้าจริงๆในเรื่องความชั่วนี่ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้าม จับจ่ายใช้สอยเงินทองห้ามรับเงินด้วยมือ ห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม พวกเราก็ไม่ยอมอีก ทำไมจึงกล้าในสิ่งที่เราเลยทำซ้ำล่ะ อายหมาไหมล่ะ หมามันยังรักประเทศชาติบ้านเมืองเจ้าจ๋าเนี่ย มันสละชีพสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าพระ ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ไม่รักประเทศชาติมันก็เลวกว่าหมาตัวนั้นแหละ คนในประเทศชาติก็เหมือนกัน ถ้าไม่รักประเทศชาติ ไม่เทิดทูนสถาบัน ไม่เคารพศาสนาไม่รักศาสนา มันก็เลวกว่าหมาเจ้าจ๋าที่มันตายนั่นแหละ หลวงปู่กล้าพูดเนี่ย กล้าในสิ่งที่ดีนะ ใครจะว่าใครจะด่าหลวงปู่ไม่ต้องทานหรอกหลวงปู่ถือว่าไอ้พวกไอ้กุยมันด่าหลวงปู่นั่น มันเลวกว่าหมาเจ้าจ๋าตัวนั้น เข้าใจอย่างตอนนี้นะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามนี่กล้าดีนะ สิ่งที่เลวทรามนี่กล้าดีนะ กล้าขุดดินดายากล้าทำไมกล้าในสิ่งที่มันเลวทราม กล้าฟาดของเขียวกล้าจับใจใจสอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมรับด้วยมือสารพัดที่จะทำกล้ามีโทรศัพท์โทรแก๊ปเน็บหูเสดหาผู้สาว เล่นหุ้นเล่นเชกกล้าเล่นบ้องปืนบ้องไฟกล้าเทศเลเทศเสียงกล้าทำเครื่องรางของขลังออกขายจำหน่ายว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษวิโส สิ่งที่เราทำตามมันจึงกล้า แต่สิ่งที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยทำไมจึงไม่กล้า หลวงจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์นั่นน่ะยศไหนล่ะ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณยศระดับไหนล่ะ ผลสุดท้ายมันก็เหมือนกับทิศแย้มกับทิศอาจนั่นน่ะ ยกพระองค์สังฆราชไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญ ถ้าพระเราเป็นเหมือนพระองค์สังฆราชนี่ หลวงปู่ว่าศาสนาเหล่านี้เจริญมั่นคง เป็นปึกเป็นแน่นหนาที่สุด เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นที่ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องผู้ที่อยู่ทางโลกหรอกลูกแม้แต่พระมันก็ยังเลยซ้ำๆอยู่นั่นน่ะ พอหลวงปู่พูดก็บอกว่าหลวงปู่ดามูกล้าพระปากกล้าพระปากแก้ว พระปากร้าย ใครปากกล้า ใครปากร้ายพี่นางนะลูกนะ หลวงปู่ก็ยอมรับว่ากล้ากล้าในสิ่งที่สมควรที่จะกล้า กล้าในการสร้างบุญสร้างกุศล กล้าในการสร้างคุณงามความดี กล้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติ และพวกเธอกล้าในสิ่งที่ เลวๆซ้ำๆทำไมพวกเธอจึงกล้าหลวงปู่จะถามคืน ทำไมจึงกล้าจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ทำไมจึงกล้าขุดดินดายะผ้าของเขียว ทำไมจึงกล้าเทศเลเทศเสียง ทำไมจึงกล้าเล่นหุ้นเล่นแชร์เล่น การพนัน ทำไมจึงกล้าเทศเลเทศเสียง ไอ้สิ่งที่เลวซ้ำๆมันจึงพาให้กล้า ต้องจับเน็บหูเจ็ดหาผู้สาวทำไมจึงกล้า หลบซ้ายหลบขวากลัวคนนั้นคนนี้จะเห็น ไอ้เลวซ้ำๆที่กล้ากันดีนัก แต่สิ่งที่ดีๆไม่มีใครกล้า หลวงปู่จะถามหมู่คณะคืนนั่นแหละ พระพุทธเจ้า อย่าลืมว่าพระองค์เป็นเลือดกติยาเลือดนักรบเป็นผู้กล้าผู้อาจผู้หาญ กล้าจนสามารถ เป็นจอมทัพ สามารถที่จะทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์พวกพญามารทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกได้ นั่นกล้าขนาดนั้น กล้าในการพูดที่มีความสัตย์ความจริง ไม่ได้เกี่ยวกับว่า ร่างจะแตกสลาย ไม่ได้เกี่ยวว่าเลือดจะเหือดแห้งหายไป นี่คือความกล้าของพระองค์ ไอ้พวกเราเป็นอะไรล่ะ ไอ้สิ่งที่เราสงสารมันยังกล้า ก็เห็นกันอยู่นี่ เมายาดองทะเลาะกันตบตีกันฆ่ากันเอาสีกาก็ไปกกในห้อง แล้วก็แซดหากันนัดกันอยู่ที่โรงแรมนั้นโรงแรมนี้ ไอ้สิ่งที่เราสงสารมันยังกล้า หลวงจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์นั่นแหละ หลวงปู่กล้าตามธรรมตามวินัยนะ อย่ามายุ่ง นี่ประเทศชาตินะนี่ พูดตามภาษาพระเจ้าตากสินก็ประเทศกู แผ่นดินนี้แผ่นดินของกู ศาสนานี้ เป็นศาสนาพุทธที่กูเคารพ กูเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม กูเป็นพ่อของสูนะสูอย่ามายุ่ง เลือดกูจะทาแผ่นดิน เพื่อเอาแผ่นดินนี้บูชาพระเจ้าแทนมาลา นี่ใช้ศัพท์ปัญญาตากผู้อาจผู้หาร อีพวกเรานี่เป็นพวกขี้ขลาดตาขาว เก่งแต่ทางด้านเลว พระเราก็เหมือนกัน บาสุติกาก็เหมือนกัน ญาติโยมก็เหมือนกันประชาชนก็เหมือนกัน ผู้ดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ พูดเฉพาะไอ้เลวๆซ้ำๆมันทำลายประเทศชาติบ้านเมือง พูดเฉพาะไอ้พระมันเลวๆซ้ำๆทำลายศาสนาทำลายสถาบัน ต้องเข้าใจด้วยว่านี่ ราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่เอาเลือดทาแผ่นดินไว้ แผ่นดินนี้ ของพ่อกูนะพูดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะลูกนะ พูดภาษาธรรมนั่น แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพ่อกูนะ เป็นแผ่นดินของพ่อกูคือพระเจ้าตากสินอย่ามายุ่ง หน้าไหนก็ตาม ชีวิตกูแลกเลยนี่ มีไหมผู้คิดอย่างนี้ ประชาชนในประเทศก็ตามนี่ พระก็ตามมีใครที่อาจหาญบ้างอะ เห็นที่อาจหาญในทางเลวๆทำๆ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็ผิดหมด ด่าว่ากล่าวหลวงปู่เหมือนหมูเหมือนหมาตัวหนึ่งว่าหลวงปู่เป็นพระปากกล้า พระปากร้าย ไม่สมควรที่จะเป็นพระเป็นสมณะ ใครสมควรไม่สมควรพิจารณาเอานะ ไม่งั้นประเทศชาติก็จะจมไปที่ ศาสนาก็จะจมไปที่ เดี๋ยวนี้ยุคสงครามเกิดนะลูกนะ ทหารไทยพีชีพสิบห้านาย พร้อมทั้งเจ้าจ๋า หมารักชาติ มันก็ยอมพีชีพเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง พระเรานี่ที่ไม่รัก ประเทศชาติที่ไม่รักศาสนา ที่ไม่เทิดทูนสถาบันนี่มันเลวกว่าหมาเจ้าจ๋านั่น คนในประเทศชาติเหมือนกัน ถ้าใครไม่รักประเทศชาติ ไม่รักศาสนาไม่เทิดทูนสถาบันก็เลวกว่าหมาเจ้าจ๋าตัวที่มันจี พีชีพเพื่อชาติ กราบมันเป็นอาจารย์ซะ ถ้าขี้ขลาดตาขาวก็ไปหากินขี้มันนะ มันจะได้จบไปหลวงพ่อพูดอย่างนี้แหละ พูดด้วยความกระเทือนใจนี่ ประเทศชาติบ้านเมือง เป็นแบบนี้ ข้างในทะเลาะเบาะแว้งกัน เห็นไหมล่ะ มันก็เหมือนในสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะ เหมือนสมัยนเรศวรมหาราชนะ ดูเอานะลูกนะ ชีวิตต้องแลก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 เลยเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อต้องการเอาผืนแผ่นดินนี้ ให้พวกเราอยู่ดีกินดีจนถึงปัจจุบันไอ้พวกเราเป็นอะไรอ่ะ มีจิตใจเป็นมนุษย์บ้างไหมล่ะ มีจิตใจมาเร็วกว่าหมาตัวนั้นหมาเจ้าจ๋ามนี่เป็นจิตใจที่อาจที่หาญสมควรที่จะกราบที่จะไหว้มันสมควรที่จะสดุดีมันดิ หรือจะยังไงพวกเราเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปพวกเราไม่รู้เรื่องหรอก ถือศาสนาเปล่าเปล่าเกิดมาเปล่าเปล่าเลวกว่าหมาเจ้าจ๋านั่นน่ะ บุญบาปก็ยังไม่รู้ บวชมาก็ยังไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาป ถ้ารู้แล้วกล้าทำผิดพระวินัยได้ยังไง กล้าจับจ่ายใช้สอยเงินทองมาคารวะญาติโยมได้ยังไง กล้าเจิดหาผู้สาวนัดผู้สาว เข้าม่านรูดเข้าโรงแรมได้ยังไง กล้าในสิ่งที่ เลวเลวซ้ำๆนี่กล้าดีนักนะพระเรานี่ ไอ้คนที่มีประโยชน์ล่ะ จะบอกว่าเขาไม่มีประโยชน์ ไอ้คนไม่มีประโยชน์เอาไปทำไม น่าจะให้พวกนี้ไปนู่นสงครามนู่นแล้วใครมีประโยชน์ใครมีประโยชน์ ผู้รักประเทศชาติบ้านเมืองผู้รักศาสนาเทิดทูนสถาบันนั่นแหละผู้มีประโยชน์ นั่นจะเป็นพระก็ตามเป็นวาสุก็ตามเป็นคนประชาชนในประเทศชาติบ้านเมืองก็ตาม นั่นแหละเป็นผู้มีประโยชน์ เป็นผู้จริงผู้จังผู้อาจผู้หาญเป็นผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองได้ปกป้องศาสนาได้ปกป้องสถาบันได้ ถ้าเราขี้ขาดตาขาวแล้วก็เลยกว่าหมาเจ้าจ๋านั่นแหละ หาเขาจะด่าก็ด่าที่เขาจะว่าก็ว่าที่ หลวงปู่ก็อยากเห็นเหมือนกันคอมเมนต์ด่าหลวงปู่นั่นน่ะ นั่นแหละมันเลวกว่าหมาเจ้าจ๋านั่น ถ้าใครคอมเมนต์ด่าหลวงปู่ทั้งพระทั้งบาสิกาหลวงปู่ก็แสดงเออหลวงปู่ถือว่าพวกเธอนั้นเป็นพวกทำลายประเทศชาติบ้านเมือง เป็นพวกทำลายศาสนาเป็นพวกทำลายสถาบันเลวกว่าหมาเจ้าจ๋าที่มันพีชีพเพื่อชาติ นี่ดูเหตุการณ์ที่ลูกถ้าไปเห็นเหตุการณ์จริงจะเข้าใจเองน้ำตาลูกน้ำตาลูกนั่น หอบลูกจูงหลาน พลัดพรากจากบ้านเรือน ต้องอาศัยข้าวน้ำผู้ที่เอาไปให้ หลวงปู่รับบริจาคอยู่นะลูกนะ เพื่อต้องการปัจจัยส่วนนี้ส่งไปชายแดนไทยเขมรที่กำลัง เกิดข้อพิพาทกันอยู่เดี๋ยวนี้ หลวงปู่ก็เข้าข้างใครเราจะว่าเราเข้าข้างประเทศไทยที่ ใช่ไหมล่ะเพราะเราคนไทยนี่ หรือว่าเราจะเข้าข้างใครล่ะ จะเป็นพวกเปรตพวกผีเหมือนกับไอ้พวกที่มันกำลังทำลายประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เดี๋ยวนี้เหรอหรือเจ้ายังไงอ่ะ เนี่ยมันหลวงพ่อน้อยไม่กลัวเขามายิงเอ้าเขาไม่ยิงหลวงปู่ก็ตายเท่าเก่านั่นแหละ หลวงปู่ก็แก่ตายเจ็บตายป่วยตายเท่าเก่านั่นแหละ สู้เดียวเออโป้งแต่มันก็จะจะจบไปสักทีอ่ะ ขี้เกียจแก่ ขี้เกียจงกงกเงินเงิน หลวงพ่อน้อยนี่ปากกล้าปากแก้วเอาไว้ได้ก็ทำให้พวกเรานี้อยู่ยาก ให้พวกพระต่างๆที่เราอยู่ยากลงขันกันซะ จ้างคนไปฆ่าหลวงพ่อน้อยซะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็รีบตายไปมันก็จบ แต่ก่อนที่จะตายต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เนี่ย ไม่งั้นหลวงปู่อายหมาเจ้าจ๋ามัน หลวงปู่อายหมาเจ้าจ๋ามัน ถ้าหลวงปู่ไม่กล้าไม่อาจไม่หาญที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องศาสนาสถาบัน หลวงปู่อายหมาเจ้าจ๋ามัน เข้าใจกันหรือยัง หรือแต่พวกท่านทั้งหลายแล้วแต่จะคิดนึกตึกตองกับหลวงปู่ ที่เป็นอกุศลหรือเป็นกุศลก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนานาจิตตัง เนี่ยมันกระเทือนใจไหมล่ะ ถ้าเราเป็นคนดีมันก็กระเทือนใจนะลูกนี่ ถ้าเราไม่ได้สนใจใจดีกับอะไรก็ของแกของมันไม่ใช่เรื่องของเรา นี่เลยไอ้ พวกทำลายประเทศชาติไอ้พวกทำลายศาสนาสถาบัน ผมไม่ได้สนใจใยดีกับใครพวกเห็นแก่ตัว นั่นมนุษย์เฉยๆร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายผีหาซาตานมาเกิด เวลาที่บวชมาก็เอานี่เอาผ้าเหลืองห่มผีหาซาตานไว้ห่มสัตว์เดรัจฉานไว้ ถ้าจะว่าหมาหมามันยังดีกว่าที่ นั่นไอ้ผ้าเหลืองห่ม สัตว์เดรัจฉานเออก็พอใช้ได้ แต่จะว่าผ้าเหลืองห่มหมาอย่าว่าดีกว่าลูกเพราะหมาเจ้าจ๋ามันดีกว่ามันเลิศกว่ามันรักประเทศชาติบ้านเมือง นั่นไอ้สามนี่เดี๋ยว ยังไม่รู้ชื่อมันนี่นะ อันนั้นมันก็รับระเบิดแทนทหารกล้าที่เราขึ้นไปนั่นน่ะ อยู่ที่ค่ายนั่นน่ะ มันเหลืออยู่สามขาแต่มันก็ไม่ยอม โดนระเบิดล่างปิวขึ้นไปสูงนะตกลงมามันก็สลบ ทหารปลอดภัยทุกนายแต่เจ้าจ๋าขาขาดไปข้างหนึ่ง ดูที่ทุกวันนี้มันก็เดินรอบค่ายตลอด ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันก็เสียงเห่าแล้ว มันกล้าไหมล่ะ อายหมาไหมพวกเราเนี่ย ทั้งพระเราด้วยทั้งว่าทั้งประชาชนในประเทศชาติด้วย ถ้าไม่รักประเทศชาติบ้านเมือง ไม่รักศาสนาไม่เทิดทูนสถาบัน อายหมาไหม หลวงปู่กล้าพูด ใครจะคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาใครจะด่าก็ด่าหลวงปู่ไม่สะทกสะท้านหรอก ถ้าใครด่าก็จำไว้นะลูกนั่นน่ะมาจากไหนนั่น พวกทำลายประเทศชาติบ้านเมืองพวกทำลายศาสนาพวกทำลายสถาบันนั่นน่ะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น การอยู่ป่าอยู่เขาหลวงปู่อยู่ตั้งสิบปีนะลูกนะ อาศัยทหารกล้าตชดเป็นผู้ที่ใส่บาตรพอมี ร่างกายหรือสุขภาพพอประพฤติปฏิบัติธรรมได้ตามป่าตามเขาตั้งสิบปี อาหารส่วนแบ่ง ที่เป็นอาหารห่อของพวกทหาร บางทีก็ได้บะหมี่ หลวงปู่ก็เอาอันเดียว พอแล้วล่ะลูกดูไปเถอะพระฉันครั้งเดียวฉันอะไรก็จบหกเจ็ดวันไม่ฉันก็ได้ ส่วนลูกต้องพายเป้พายปืนต้องมีเรี่ยวแรงสู้กับศัตรู ไม่รู้จะโป้งมาเมื่อไหร่ โอ้ยผมอาราธนานิมนต์หลวงปู่ออกไปข้างนอก ข้างในนี้มันอันตรายเออ เดี๋ยวก็จะออกไปแล้ว จะไปที่ไหนล่ะลูกเนี่ยมันก็มีเส้นทางเดียวนะ เส้นทางก็หลบไปหลบซ้ายหลบมันก็เป็นทางเขาลาดตระเวนนี่ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตรายทหารกล้าเรา ทุกย่างก้าวก็เต็มไปด้วย ใจที่หวังมรรคหวังผลหลวงปู่เสียเช่นเดียวกัน ช่วงนั้นไม่ได้สนใจชาติ ไม่ได้สนใจใครทั้งสิ้นสนใจแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นพระอรหันต์หรือยัง คนวิชาหรือยัง จบสิ้นพรหมจรรย์หรือยัง งานของตัวเองทำหมดหรือยัง เราเพียง คนคนหนึ่ง แม้นตายก็คงไม่มีประโยชน์กับประเทศชาติ ศาสนาและสถาบันเพราะเราก็ไม่มีคุณค่าใดๆเราก็เปรียบเสมือนขยะ เหมือนผ้าขี้ริ้วหลวงปู่คิดอย่างนี้สมัยก่อน อยู่ตามป่าตามเขา ตายไหนก็คือจบ รู้ตัวว่าเกิดก็ภาวนาต่อที่นั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น ผลสุดท้าย วิบากกรรมก็มาถึงดังที่ลูกเห็น ก็ได้ออกมาอยู่อย่างนี้ที่วัดป่าห้วยลินถิ่นคนบุญ ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ลูกถอยเหรอ นิสัยหลวงปู่นะลูกนะ นิสัยจริงนิสัยจังนิสัยอาจนิสัยหาญมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ ถ้าจะกระทำใดๆต้องสำเร็จตามนั้น หลวงปู่จึงรับบริจาคนะลูกนะ เพื่อเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกจะให้ลูกเขียนไว้ ว่าทุกบาททุกสตางค์ของลูก มีเท่าไหร่ก็จะส่งไปชายแดน สมทบกับทหารกล้า หรือผู้ที่ หนีไปสงครามในศูนย์อพยพต่างๆ ได้บาทได้เบี้ยอะไรก็ช่วยกันนะลูกนะ หรือจะเป็น